เดี๋ยวป้า ป้าจะไปไหนครับเนี่ย ผมว่าป้ารีบกลับไปดีกว่านะที่นี่เขาไม่ต้อนรับคนจนแบบป้าหรอก
ป้าเอากับข้าวมาส่งลูกสาวน่ะ ลูกสาวป้าน่ะชื่อแพม เขาทำงานเป็นประธานอยู่ที่บริษัทนี้
นี่ป้า จะพูดอะไรหัดดูความเป็นจริงบ้างนะ สภาพอย่างป้าเนี่ยนะจะมีลูกสาวเป็นท่านประธาน
แม่ แม่มาทำอะไรคะ หนูบอกแล้วไงว่าให้แม่พักผ่อนอยู่บ้าน
แม่เห็นว่าลูกมีประชุมสำคัญ แม่ก็เลยทำข้าวกล่องมาฝาก
ขอบคุณนะคะ งั้นดีเลยค่ะ แม่เข้าประชุมกับแพมนะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก ดูการแต่งตัวของแม่สิ มันไม่เหมาะสมเกรงใจเขา
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะ
คุณบิวคะ นั่นประธานบริษัทบีทีไม่ใช่เหรอคะ ทำไมดูสนิทกับป้าคนนั้นจัง หรือว่าจะเป็นเรื่องจริงคะ
ไม่มีทาง คนระดับคุณแพมเนี่ยจะมีแม่แต่งตัวจนแบบนั้นได้ไง จริงไหม สวัสดีครับคุณแพมผมบิวนะครับเป็นตัวแทนจากบริษัท เอส ดับเบิลยู ที่จะมาเสนอโปรเจกต์ร่วมลงทุนวันนี้ครับ ส่วนนี้คุณหยงครับเป็นผู้ช่วยผมเองครับ
สวัสดีค่ะ คุณบิว คุณหยง ฉันลืมไปเลย ผู้หญิงคนนี้คือ
ไม่ต้องหรอกครับ ก็แค่ป้าคนหนึ่งผมไม่อยากรู้จักหรอกครับ ด้วยความหวังดีนะครับคุณแพมผมว่า คุณแพมอย่าไปคุกคีกับคนระดับล่างดีกว่านะครับ
หมายความว่ายังไงคะ
ก็ผู้บริหารอย่างคุณแพมไปสนิทกับคนระดับล่างแบบนี้ ผมว่า ดูยังไงมันก็ห่างชั้นกันไปหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าคนอื่นมาเห็นเข้าเนี่ย ภาพลักษณ์บริษัท บี ที จะดูไม่ดีเอานะคะ
ขอบคุณในความหวังดีนะคะ
ผมว่าพวกเราไปคุยเรื่องโปรเจกต์กันดีกว่านะครับ อย่ามาเสียเวลาตรงนี้เลยครับ
ไม่จำเป็นแล้วค่ะ ฉันว่าคุยตรงนี้แหละ ฉันขอดูโปรเจกต์ของพวกคุณหน่อยค่ะ
ผมรับประกันได้เลยนะครับ ว่าโปรเจกต์ที่พวกเรานำมาเสนอเนี่ยจะสามารถสร้างกำไรให้กับบริษัท บี ที ได้แน่นอนครับ นี่ป้า คิดจะทำอะไรของป้าเนี่ย นี่เป็นโปรเจกต์สำคัญ ไม่ใช่ใครจะแตะก็ได้
ใช่ ถ้าโปรเจกต์นี้เสียหายขึ้นมา ป้ามีปัญญารับผิดชอบไหม
ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ ทำไมพวกคุณไม่รู้จักให้เกียรติคนอื่นบ้าง
ให้เกียรติ นี่ป้าช่วยตัวเองเป็นใครเนี่ย คนจนแบบป้าเนี่ย ไม่มีใครเขาให้เกียรติหรอกครับ
พอได้แล้วค่ะ ฉันจะไม่ทนกับพฤติกรรมของพวกคุณอีกแล้ว บอกเจ้านายของพวกคุณด้วยนะคะ ว่าบริษัทของฉันไม่ขอร่วมลงทุนด้วยค่ะ
ทำไมล่ะครับคุณแพม โปรเจกต์ผมไม่ดีตรงไหนครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมแก้ให้ตอนนี้เลยครับ
สิ่งที่ต้องแก้ไขไม่ใช่โปรเจกต์หรอกค่ะ แต่เป็นนิสัยของคุณต่างหาก และป้าที่พวกคุณกำลังดูถูก เขาคือแม่ของฉันเองค่ะ
แม่เหรอครับ เออ เออผมต้องขอโทษนะครับคือคือคือผมไม่รู้จริงๆครับ ขอโทษด้วยครับ
พวกคุณมาเสนอโปรเจกต์งาน แทนที่จะทำตัวให้น่าเคารพ แต่กลับมาตัดสินแม่ของฉัน และยังดูถูกต่อหน้าฉันอีก ฉันบอกไปเลยนะคะ ว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ ฉันจะเอาพฤติกรรมแย่ๆของพวกคุณ ไปรายงานผู้บริหารของคุณ
เอ่อ อะอะไรนะครับคุณแพม คุณแพมอย่าทำแบบนั้นเลยนะครับคือผมไม่ได้ตั้งใจจริงครับคุณแพม
ใช่ค่ะ ถ้าคุณกิ๊กรู้ต้องไล่พวกเราสองคนออกแน่เลยค่ะ พวกเราสองคนสำนึกผิดแล้วจริงๆนะคะ
สำนึกผิดเหรอคะ ถ้าพวกคุณไม่เจอของจริง ก็คงไม่สำนึกหรอกค่ะ จำไว้ด้วยนะคะ คนที่ทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทเสียหาย ไม่ใช่คนจน แต่เป็นคนที่ไม่รู้จักให้เกียรติคนอื่นแบบพวกคุณค่ะ
ป้าอาจจะแต่งตัวดูไม่ดีเหมือนคนอื่น แต่ป้าไม่เคยสอนลูกให้ดูคนแค่ภายนอก